กลับมาแหมครั้งต๋ามคำเรียกร้องของคนมักไส้อั่ว สวัสดีเจ้า วันนี้มาแจกสูตรวิธีทำไส้อั่วพื้นเมืองของคนเหนือและคนเจียงใหม่เจ้า ก่อนจะไปรับชมกั๋น ขอฝากติดต๋าม Aoy Channel ครัวชาวเหนือนะเจ้า ช่องทำขนมลำๆ อาหารเหนือ ขนมและก็เบเกอรี่นะเจ้า ไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงมีดังนี้เจ้า มีกะปิ พริกจินดาแห้งนะเจ้า กระเทียม หอมแดง รากผักชี ตะไคร้ ขมิ้นนะเจ้า หั่นรวมกั๋นเนาะ แล้วนำมาโขลก นำเครื่องปรุงและส่วนผสมทั้งหมดมาโขลก หรือใผมีเครื่องปั่นก็นำไปปั่นหื้อละเอียดเลยนะเจ้า ใส่กะปิและเกลือลงไปแล้วตำหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็พักไว้ก่อนเจ้า จากนั้นใส่ถุงมือเพื่อจะได้สะอาด และป้องกันมือจะได้บ่ฮ้อนจากเครื่องปรุงและส่วนผสมนะเจ้า จะใจ๊หมูคอหรือว่าหมูบดติดมัน 3 กิโล ต่อพริกแก๋งหรือเครื่องปรุง 650 กรัมนะเจ้า ไส้หมูสด 300 กรัม ล้างด้วยแป้งมันและเกลือน้ำส้มสายชูหื้อสะอาดสักสามสี่น้ำ จากนั้นนำหมูและเครื่องปรุงมาผสมหื้อเข้ากั๋นก่อนนะเจ้า ใส่น้ำสะอาดผสมลงไปตวยนะเจ้า 300 ml ส่วนผสมจะได้นุ่มนิ่มและก็บ่แข็งเกินไป ใส่ผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดส่วนผสมทั้งหมดหื้อเข้ากั๋นดีเลยนะเจ้า อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับทำไส้อั่วหรือว่ายัดไส้อั่วนะเจ้า ได้มาจากช่องมาดามเจนนะเจ้า มาดามเจนเปิ้นได้ส่งมาหื้อนะเจ้า ตอนนี้เฮาก็จะทำการยัดไส้อั่ว นำไส้มาใส่ตรงปลายกรวยนะเจ้า ตี้มีท่อยาวๆ อย่างเงี้ยเจ้า ใส่เข้าไปแล้วก็รูดๆ ไส้เข้าไปจ๋นหมดเลยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะนำมายัดไส้อั่ว เฮาจะตัดไส้ประมาณ 50 ถึง 60 เซนความยาวนะเจ้า ตักหมูใส่กรวย ตักใส่ลงไปในกรวยเลยเจ้า แล้วใช้แก่นตี้เป๋นตี้อัดไส้อั่วนะเจ้า ตรงด้านกลมๆ อัดลงไป แล้วตั๋วหมูก็จะไหลลงไปในไส้อย่างตี้หันในภาพนี้นะเจ้า ทำแบบนี้ไปจ๋นสุดไส้ตี้เฮาตัดไว้เลยนะเจ้า แล้วใช้มือค่อยๆ บีบรูดลงไปจ๋นเถิงท้ายไส้ตี้สุดเลยนะเจ้า หมูตี้เฮายัดลงไปก็จะไล่อากาศตรงตี้อยู่ในไส้ออกไปจ๋นเถิงสุดไส้ปู้นเลยนะเจ้า ลมหรืออากาศตี้อยู่ในไส้ก็จะไหลออกมาจ๋นหมดเลยนะเจ้า จ๋นเหลือแต่หมูตี้เฮายัดลงไปในไส้ เสร็จแล้วเฮาก็จะมัดท้ายไส้ด้วยไส้เองนะเจ้า ขอด คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าขอดเนาะ มัดแล้วใจ๊ไม้จิ้มฟันนะเจ้า กลัดนะเจ้า กลัดเพื่อตี้จะบ่หื้อไส้ไหลหลุดออกมานะเจ้า เพราะว่าไส้มันรื่นเนาะ ค่อยๆ บีบหมูหื้ออยู่ในไส้นะเจ้า หื้อความหนาแน่นตี้อยู่ในไส้อย่างสม่ำเสมอกั๋นนะเจ้า แล้วมัดส่วนท้ายกลัดด้วยไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมเจ้า เป๋นอันเสร็จขั้นตอนในก๋านยัดไส้อั่วเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ขั้นตอนต่อไป เฮาก็จะนำไส้อั่วไปนึ่งในรังถึงตี้เฮาเตรียมน้ำไว้เดือดแล้วนะเจ้า นึ่งไปประมาณ 10 นาที ใจ๊ไม้เสียบลูกจิ๊นจิ้มจิ้มจิ้ม แล้วเสร็จแล้วก็นึ่งต่อไปแหม 20 นาทีนะเจ้า โดยใจ๊ไฟก๋างนะเจ้า จะได้ไส้อั่วแบบนี้เลยเจ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะเป๋นก๋านย่างหรืออบนะเจ้า อันนี้เฮานำมาอบนะเจ้า อบในเต๋าเนาะ ใจ๊ไฟ 200 องศา ย่างไปประมาณ 15 นาที แล้วพลิกกลับด้านแหม 15 นาทีเจ้า หรือจะสังเกตสีผิวของไส้อั่วว่าสีสวยแล้วนะเจ้า ก็เอาออกได้เลย นำมาหั่นได้เลยนะเจ้า ไส้อั่วเป๋นอาหารของคนตางเหนือ และเป๋นตี้นิยมและฮู้จักของคนทั่วไป ทำได้บ่ยากเลยนะเจ้า ลองไปทำกั๋นดูนะเจ้า สูตรและส่วนผสมจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งหื้อตวยนะเจ้า แล้วจะทำคลิปอาหารอร่อยๆ และมีประโยชน์มาฝากกั๋นแหมนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า